เดี๋ยวปิดตาก่อนมันเหี่ยว
ถ่ายคลิปเอาหน้าแดงก่อนโอ้สวย ติดตามช่องพรรณีพาชมหน่อยเด้อ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวติดตาม
ติดตามติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ งามหลาย
โอ้ยมือนี่ใส่ชุดมาเข้ากับดอกไม้
จังว่าอุ้ยเขาก็บรรยากาศดีแท้
เอกหมอล
อู้
ได้ยินบ่
ำ
สีสันกับดอกไม้มาเข้าแต่ว่า
ก็เป็นค่ะ
สีสันกับดอกไม้
อืม
เฮ้ยเมีย
ยืนแค่ตรงนี้เอาแล้วสดชื่นแล้ว
อืม ถ้าเราหลงเขาน่ะสิลำบากเลย เพราะว่าโทรศัพท์เรา
ยังยังอันนี้ขึ้นมานี่ก่อน ครบแล้วสิ
น้อง
ทุกคนก็รออยู่ข้างล่าง
น้องยิ้ม ยิ้มแหน่ยิ้มแหน่สวยสวย
สวยค่ะ
จ้า
นะแงะแงะจะยี่ยี่ไปทาง
โอ้ยจากนี้ผ่าทิ่มเนี่ยมันห้อน
แงะก็หันเราน่ะ
ยามที่หนาวหอบผ่ามันนั้น
หันไปทางนั้นหันไปทางนี้นะ
โอ้ยตาย
หันไปทางอื่นแน่
คณะของเรามีแต่สวสวยๆนะ
ค่ะ
ที่ไปขึ้นดอยอันนั้นนะ อยากสักขาว
สวนะคะ
สวสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะสวนะคะ สวนะคะ
ถ่ายรูปเอาได้ อาดมื้อนี้มีดารารับเชิญมาด้วยนะ
ใจ
คุณน่ะ สวยไร
โอ้ สวยอีหลีอ่ะ อื
ดอกไม้สวย
ม <laughs> คนก็สวย ชุดก็สวย
ดอกไม้สวย
<laughs>
เราก็ที่ว่าสวยเนาะดอกไม้สวย
สาวกระโปรงเหียนแล้วแสดงนำ
เพิ่นแต่งชุดเขาก็บรรยากาศล่ะเพิ่นวางแผนไว้แล้วอ่ะ
ยังว่า โอ้ ยยังว่าเดี๋ยวอย่าบ่มาเนาะเนาะ
ไปขึ้นไปถดว่าทั้งนี้ทั้งออกได้บ่
อืม
ทางพี่ด้วยไหมไหม ทางออกเขาอ่ะเนี่ย
บ่เขาขึ้นไปหาทางออกมันแล้วบ่เป็นได้ไปเรื่อยๆเด้อ
ถ้าไปหันเรื่อยไปต้องพี่ทางออกอ่ะ
เจ้ไป
เออ
ทางออก
เอาคือจำได้แท้
เอาในกระหู้ด้วยเนาะหนูเห็นหนูเคยยินหันรถอยู่ทางนี้เนาะ
อืม ไปสนะ ทางออกอือหือ
ทางออกนี่เด้
ไป มาเด้อใส่ลา น้าหมีน่ะนะ น้าหมีอยู่กับไผ
มันก็ชี้ลูกศรมาทางนี้มันก็บ่ชี้ขึ้นทางคุณบ่เสีย
เขาจะขึ้นไปอีกนิดเดียว
เสียทางออกอ่ะ
กันนั่นละไปทางนี้ก็ได้นั่นน่ะทางนี้
ทางนี้ลงไปหันเห็นด้วย
น้าแดงมาพี่ชัวกว่าน้าแดง มาพี่ชัวกว่า
เพราะว่าลูกศรชี้
ลูกศรพี่พี่
มันบ่ชี้ขึ้นไปจังซี่ เดี๋ยวว่าเพราะเขาหลงภูเขานี่
เก็บเห็ดลงเลย
อืม หลงคนละคนก็ได้คืนบ้าน
โอ้ ย เที่ยวบ่อย เที่ยวชมสวนดอกไม้บ่อิ่มเป็นเลยค่ะ เป็นตาสะออน เป็นตาสะออนค่ะสวนแม่ฟ้าหลวง
ไป บอกกัน
อืม งามหลายค่ะ งามหลาย งามหลาย
ต้นไม้เขาบ่เคยเห็นดิเชื่อกันนี้
อืม
อืมเจ้า
นี่ค่ะคุณ
น้ำบำรุงน่ะ คุณไปเก็บเงินทานนี่แหละ
ใช่ล่ะ
บำรุง
นี่เตี๋ย ออกก่อน
ทางออกอยู่เด้ลูกศรซี่เนี่ย
เอาวไลพรมันสิรู้บ่เนี่ยวไลพรเนี่ยมันสิรู้บ่มองออกเนี่ย
ไปไล่พ้นไปทางไหนอีกล่ะ
อยู่กับพี่ลำดวนแม่นบ่
มีเบอร์เพิ่นบ่
นี่
นี่ก็โทรเอา
ไปไปเขาไปหาหมอง
ไป โทรเอามันสิออกบ่เป็นดัว
ออกเป็นเดี๋ยวนั่นน่ะขึ้นไปหันกับแม่นนั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะพวกพวกหนูอยู่ข้างบนนั่นนี่น่ะบ่ได้ลงมาน้ำเพิ่นก่อนนั่นน่ะชมอยู่ข้างบนก็มีดอกไม้คือกันหักบ่หลาย
เขาชมนี่แหละน่ะ
อืม ฮอดนั่นน่ะชมอยู่ข้างบนนั่นน่ะหาเบิ่งของใคร
อืม โอ้ยสัตว์เดี๋ยวนึงดอกมาเบิ่งโลด
แต่กินอีกบ่ขาดเลย
ปีหน้ามาอีกไหม
มา
มา
มาถ้าสุขภาพดีและมีเงินน่ะ
บ่มาจังไดก็ยังจองแซ่ไว้แล้วเด้
น้ำรวยเบอร์ทุกคนนะคะ
ถ้าบ่ได้มาก็เป็นหลวงพ่อเลยเสีย
อืม
ดอกอันนี้
ได้มา จังไดก็ต้องได้มา
ไม่มีห้าสองนิ้วได้ไหม ที่นี่มันเข้มขึ้นอีก ไปล่ะ
ป้าสวยงามหลายเนาะค่ะ ต่างประเทศ เพิ่นไปเอามาจากต่างประเทศ
บ้านเราสามมือตายทางนี้ก็มันได้งามมันอากาศเย็นไง
อืม
นี่ละทางออกอะพวกไก่ดอก ขึ้นไปนี่ก็แม่นหลวงพ่อที่หินผาแม่นนั่น
เอ๊ะทางออกเขียนไว้นี่นะ เอายายหมีกับยายหยัง
อืม ไป ค่ะ ตอนนี้กำลังที่ออกจากสวนแม่ฟ้าหลวงแล้วค่ะ จะกลับแล้ว จะไปต่อที่ถ้ำนางนอนอีก ยังอยู่พี่ลำดวนแล้วก็พี่วลัยพรแล้วก็พี่หมี มันก็สามคน งามหลายค่ะงามหลาย บอกได้คำเดียวว่างามกับสวยค่ะสองคำว่าใดอะ งามกับสวย สวยกับงาม ฮะ
ว่างทางนี้นะ
สวยค่ะสวย ติดตามทาง YouTube ด้วยนะคะ อย่าติดตามแต่ทางเฟซหลาย ติดตามทาง YouTube ด้วย ปีนั้นบ่ได้ลงมาเด้นะติ
อยู่ทั้งรถน้ำกันบ่
ฮะ
ก็อยู่รถนำกันบ่
บ่แม่นปีแรกก็บ่ได้ลงมา ปีแรกที่เทิงพุ่น ว่าค่าจ้างแพงบ่ทันพอหกสิบแต่จ้ะ ว่าบ่เข้า กำลังออกจากสวนแม่ฟ้าหลวงค่ะ